วันนี้ นะฮะจะมาทำ น้ำตะไคร้ นะครับชาแล้วก็น้ำตะไคร้นะฮะ เนี่ยผมได้ชามานะครับเป็นชา ทั่วไปเบอร์หนึ่งนะฮะเบอร์หนึ่งนะครับ คือเบอร์หนึ่งเนี่ย เราไม่ต้องลวกน้ำเปล่าทิ้งนะแต่เบอร์สามต้องลวกน้ำเปล่าทิ้งนะฮะ ลวกน้ำเปล่าทิ้งสักหนึ่งน้ำนะฮะถ้าเป็นเบอร์สามนะแต่เบอร์หนึ่งไม่ต้อง เบอร์หนึ่งเราสามารถที่จะ ต้มได้เลยนะครับน้ำร้อนนะฮะ คือจริงๆอะผมกินเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมจะต้มประมาณสามน้ำนะฮะเติมกินแล้วก็เติมกินแล้วเติมประมาณสักสามน้ำแล้วก็ทิ้ง นะตอนนี้ผมจะมาทำน้ำตะไคร้ วันนี้เราจะกินน้ำตะไคร้กัน จริงๆผมก็กินทุกวันนั่นแหละนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบผมมีเพียบนะฮะนี่ตะไคร้เพราะว่าได้คุยกับแม่ไว้ตั้งแต่ตอนที่แม่แกลงไปที่ LTS นะที่กรุงเทพบางนานะฮะ ก็เลยคุยกันเรื่องผักตอนแรกผมจะปลูกบนดาดฟ้า ทีนี้ก็สองจิตสองใจเพราะว่าผมจะกลับมาที่บ้านนะที่สุรินทร์อยู่ผมก็เลยเฮ้ยถ้าเราปลูกบนดาดฟ้าแล้วใครจะไปดูมันก็เลยจะไม่มีคนดูนะฮะ เพราะว่า มันไม่มีใครที่จะขึ้นไปดูแลต้นไม้ผมก็เลยบอกเอ้ย เดี๋ยวผมไปปลูกไว้ที่ต่างจังหวัดดีกว่า ก็เลย เป็นนโยบาย <laughs> หลักของเรานะฮะเราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ซื้อให้น้อย ซื้อให้น้อยลงนะครับซื้อของให้น้อยลง นะครับกินสิ่งที่ปลูกปลูกสิ่งที่กินนะเนี่ย ตัวนี้บางคนมองข้ามมันไปนะฮะตะไคร้เนี่ยมันดีต่อระบบทางเดินอาหารและลำไส้นะฮะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยไอสิ่งข้างๆบ้านเราเนี่ย สิ่งที่เรากินที่เราเห็นมาอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีประโยชน์ นะครับมีประโยชน์ทางยาหลายสิ่งอย่างนะครับเดี๋ยวลองไปศึกษาดูนะฮะแต่ผมจะไม่เข้าไปลึกของมันแต่ว่าผมจะให้ดูว่า นี่คือสมุนไพรที่เรากินตอนเช้าๆนะฮะกับ แต่ก่อนผมเป็นโรคภูมิแพ้นะ ผมนี่หายใจไม่ออกเป็นอะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งอย่างนะครับหลังจากที่ผมปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตดู 1. ความเย็นจากห้องแอร์ 2. น้ำดื่มที่เป็นน้ำเย็น นะครับอะไรที่เป็นเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบรู้สึกคัดจมูกหายใจไม่ออกนู่นนี่นั่นเป็นวงเป็นหวัดอะไรหลายสิ่งอย่างครับตอนนี้ผมไม่ ได้ใช้ยาพ่นจมูกเหมือนเดิมเลยนะฮะ ผมไม่ได้ใช้ยาแล้วแล้วก็ผมสามารถใช้ชีวิตอยู่โดยไม่ใช้ห้องแอร์ได้แล้วตอนนี้ นะครับผมยินดีที่จะให้เหงื่อมันออกแล้วผมก็จะเติมน้ำเรื่อยๆดีกว่าผมไปโรคภูมิแพ้ จริง แล้วผมสามารถผมเติมน้ำของผมเรื่อยๆถ้าผมรู้สึกว่าผมสูญเสียน้ำก็คือเหงื่อมันออกผมก็จะเติมน้ำเรื่อยๆน้ำที่ว่านี่คือตัวนี้ไง นี่ไงครับ น้ำตะไคร้มั่งน้ำใบเตยมั่ง น้ำตะไคร้ใบมะกรูดน้ำแบบชุดต้มยำนะฮะเอามาต้มแล้วก็กิน นะฮะ ผมไม่รู้ว่า มันช่วยได้ไหมแต่ มันช่วยได้ที่ผมลองมา ผมไม่เป็นภูมิแพ้แล้ว นะฮะแล้วก็สุขภาพผมดีขึ้นในระดับที่ผมพึงพอใจนะครับ อย่าให้น้ำหนักตัวเกินอย่าให้น้ำหนักตัวเกินจากมวลที่เขาระบุมานะฮะของผมเนี่ย เห็นผมดูตัวเล็กนะบางคนเฮ้ยทำไมผอมลงตัวเล็กลงน้ำหนักผมลงจากเดิมที่มาตรฐานผม68โลผมสูง168นะน้ำหนักผม68เป๊ะเลยมาตรฐานชายไทยแต่ณปัจจุบันเนี้ยผมรีดไขมันออกนะฮะผมรีดไขมันออกแล้วผม จะเสริมมวลกล้ามเนื้อนะครับอาจจะกินเวลโปรตีนอาจจะกินเวลโปรตีนเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะฮะตอนนี้เรามาเริ่มด้วยกัน ตั้งแต่ต้นว่าหลังจากที่ผมลดน้ำหนักลงไปจากเดิมที่เป็นพุงพะโล้เลยเป็นโรคภูมิแพ้โอ้เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ก้มไม่ได้ เอ็นข้างหลังผมนี่ยึดครับผมเป็นออฟฟิศซินโดรมผมทำงานอยู่ในออฟฟิศนะครับอยู่ในห้องเดียวๆเนี่ย เป็นระยะเวลานะครับ20ปีคุณลองคิดดูเนี่ยถ้าคุณทำงานในห้องเดียวๆแล้วนั่งอยู่ในโต๊ะตัวเดียวเนี่ยนะ ระยะเวลานะฮะระยะเวลา20ปีเนี่ย ตั้งแต่ LCS เปิดขึ้นมาเนี่ย20ปีเนี่ยคุณลองดูนะฮะ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่กูอยู่ในอวกาศแล้วเนี่ยอยู่ในเหมือนอยู่ในยานอวกาศเลยฮะอยู่ในยานอวกาศมาเลยผมอยู่มา20ปีจริงๆโต๊ะเดิมๆห้องเดิมๆอยู่อย่างนั้นมา20ปี ผมคิดว่าผมควรเกษียณแล้ว นะครับอายุงานผมเนี่ยถ้าเทียบเท่ากับเหมือนข้าราชการทหารนะครับถ้าเขาได้ออกรบต่าง ออกรบในสงครามระหว่างประเทศหรือได้ขึ้นสนามหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะมีวันทวีคูณนะฮะ คือไม่ต้องไปรอ60ปีนะฮะเขาจะ มีวันทวีคูณของเขานะฮะคือผมไม่รู้ว่าระบบราชการเป็นยังไงนะฮะแต่เขาจะมีเขาเรียกวันทวีคูณอะไรของเขาอะครับประมาณนี้ของผมเนี่ยผมทำงาน20ปีเทียบเท่ากับคนทำงานทั่วไป40ปี นะครับเพราะว่าผมทำงานถึงเที่ยงคืน ตี 2ทุกวัน ในระยะ10ปีแรกบางคนไม่รู้หรอก แต่ผมทำงานอย่างนั้นจริง เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเรานอนไม่หลับพอนอนไม่หลับปุ๊บเราจะทำอะไร นั่นแหละคือประเด็น คือเรานอนไม่หลับ เราคือสมองมันเลื่อนตลอด เกิดจากการดื่มกาแฟเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลความยึดติดความอะไรก็แล้วแต่หลายสิ่งอย่างมันทำให้เรานอนไม่หลับคือความอันดับแรกนะคือความวิตกกังวล มากๆสองคือ ความอยาก ความกำหนัด คือหลายสิ่งอย่างเป็นองค์ประกอบมันทำให้คนนอนไม่หลับเอาจริงนะครับคุณลองถามตัวเองว่าทำไมคุณนอนไม่หลับเพราะอะไรเพราะคุณคิดเยอะ คุณจินตนาการเหตุการณ์ที่มันยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยไว้ก่อนก็คือพูดง่ายๆก็คือว่าวิตกกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด ซะส่วนมากผมเป็นอย่างนั้นจริง ผม คล้ายๆกับว่า เรา อะไรนะ เราคิดถึงเรื่องพรุ่งนี้เมื่อลืน5 เดือนข้างหน้าหรือปีหนึ่งข้างหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไปคาดหวังเรื่องอนาคตถ้ามันเป็นไปอย่างที่เราคิดเนี่ยคุณจะนอนไม่หลับเลยคุณจะเป็นโรคนอนไม่หลับ ผมเจอมาหมดแล้วประสบการณ์ของผมเนี่ยผมจะแค่อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆบางคนที่กำลังเป็นอยู่นะ ว่ามันเกิดจากอะไรน้องๆหลายๆคนเนี่ยวัยทำงานเนี่ยเริ่มแล้วนะฮะ เริ่มทำงานแล้วเริ่มได้ตำแหน่งหน้าที่การงานตัวเองเป็นผู้จัดการเป็นรองผู้จัดการเป็นผู้ช่วยหรือเป็นผู้บริหารหรือเป็นข้าราชการเริ่มขยับตัวเองวิทยาฐานะขึ้นมาเริ่มอะไรประมาณนี้เริ่มมีความเครียดวิตกกังวลงานเยอะเจ้านายจ้องอะไรอย่างเงี้ยคุณจะนอนไม่หลับเชื่อผมสิบางคนเครียดถึงฆ่าตัวตายเห็นไหมฮะเยอะแยะมากมาย มันเกิดจากความคิดของเรานี่แหละ หลักๆเลยนะครับบางคนเอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมคือบางคนเขา ไม่สามารถระบายไงฮะไม่สามารถระบายให้คนอื่นฟังได้คือพอมันไม่สามารถระบายแล้วมันก็จะเก็บกดเก็บกดสะสมไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยนะฮะ พอสะสมไม่ต้องอะไรฮะผมยกตัวอย่างเงี้ย เมื่อคุณมีลูกโป่งอยู่ลูกหนึ่งเนี่ยคุณลองเติมน้ำเข้าไป เติมไปเรื่อยๆครับเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยลูกโป่งนี้มันก็จะแตกโป๊ะ หนึ่ง ถ้าสมองเส้นเลือดในสมองคุณไม่แตก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หรือ ตายไปเลยก็ดีแต่ว่ามันไม่ตายไง อย่าคิดว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรงเหมือนเมื่อกูแข็งแรงกูยังเดินได้อย่านะครับ ไอตัวที่อยู่ในเส้นเลือดไอตัวที่จะไปเลี้ยงสมองนี่แหละสำคัญ นะครับ ตัวนี้คือสำคัญเส้นเลือดตัวนี้ นะครับเมื่อไหร่ที่คุณมีความเครียด เส้นเลือด เดินไม่สะดวก เพื่ออะไรฮะบางทีมันอาจจะมีหลายสิ่งอย่างมันไม่สามารถที่จะไปได้โดยปกติของมันไปอ่ะมันก็จะตกลงไปในเหมือนลูกโป่งหลังจากนั้นมันก็จะโป่ง แค่นั้นเอง นะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะเมื่อเรารู้ว่ามันเกิดสิ่งนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงมันนะครับหลีกเลี่ยงโดยดูแลตัวเองมั่งอะไรมั่งผมเนี่ย ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ผมไม่เคยรักตัวเองเลย ทั้งชีวิตเนี่ย ผมรักแต่คนอื่นผมไม่เคยรักตัวเองเลยไม่เคยคิดว่าสุขภาพตัวเองจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้สุขภาพตัวเองต้องดีก่อนไม่เคย จิตใจตัวเองต้องดีก่อนผมไม่เคยคิดครับผมรัก แค่คนอื่น ไม่เคยรักตัวเอง อย่าให้ปรารถนาให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราต้องการเรารักคนอื่นกลัวเขาไม่ได้อยู่ได้กินกลัวเขาไม่มีเงินกลัวเขาจะครอบครัวเขาจะลำบากกลัวทุกสิ่งอย่างกลัวแทนคนอื่นเขา ลืมไปว่าไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ จำไว้นะครับ ไม่มีเราสักคนเขาก็อยู่ได้ เราอย่าเอามาตรฐานตัวเองนะครับไปคิดว่าเอ้ยเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเราถ้าขาดเราเขาจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ เขาอยู่ได้ครับเขาดำรงชีวิตอยู่ได้คนรอบข้างเราอยู่ได้ทุกคน มนุษย์ไม่ปล่อยให้ตัวเองอดตาย มนุษย์ไม่ปล่อยให้ตัวเองลำบาก นะครับมนุษย์มันจะดิ้นรนของมันเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนั่นคือสัญชาตญาณของมนุษย์ นะครับ อย่าไปคิดแทนคนอื่น นะครับรักตัวเองก่อนนะครับถ้าอยากอยู่นานนะถ้าไม่อยากอยู่นานก็ไม่ต้องไปสนใจใช้ชีวิตตามปกติไป นะครับอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรง เฮ้ยเดินเหินได้อายุยังหนุ่มนะครับอย่าลืมนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณมีไตรกลีเซอไรด์ในเส้นเลือด คุณเตรียมตัวนะครับคุณเตรียมตัวไว้เลย นะคุณเตรียมตัวไว้เลย นะครับความดัน สำหรับผมเนี่ยผมเป็นเบาหวานนะครับผมเป็นเบาหวานอย่างเดียวนะความดันผมไม่เป็นไม่อะไรนะผมเป็นเบาหวานเพราะอะไรครับเพราะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของผมไง นะครับ ผมไม่ได้ไปโทษอย่างอื่นนะผมโทษตัวเองล้วนๆเลยมันเกิดจากตัวเองล้วนๆคือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับกินนอนเที่ยว ออกกำลังกายไปไหนไม่มีกินนอนเที่ยวใช้ชีวิตแบบ สุลต่านไปเลยอะไรประมาณนี้ ฮะนั่นแหละ แล้วก็เมื่อเช้าคุยวิธีนึงแล้วแบบความอยากไม่รู้จักพอนะครับผมไม่หยุด มันก็เลยทำให้แบบหนึ่งสุขภาพเราไปแล้วสุขภาพจิตก็ไปแล้ว มันไปหมดเลย มันไปหมดเลยครับมันไปทุกสิ่งอย่างฉะนั้นน่ะ เคยคุยไว้ทีหนึ่งนะครับว่าคนเรานะ ใช้ชีวิตถามตัวเองกันใช้ชีวิตแบบไหน อยากใช้ชีวิตแบบไหนอยากมีความสุขแบบไหน ถ้าคุณยังอยากใช้ชีวิตแบบ สังคมเมืองกินเที่ยว ท่องราตรี ก็ใช้ไป สำหรับผมเนี่ย เข้าใจไหมครับว่า ต้องรู้จักอิ่มรู้จักหยุดรู้จักพอ ผมอิ่ม ผมก็แค่หยุด ไม่กินต่อแค่นี้เอง ผมก็แค่หยุดอย่างผมเลิกกินเหล้าเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ ผมไม่ได้อะไรเลยแค่ผมอิ่มผมก็หยุดผมก็ไม่กินต่อในเมื่อเรารู้สึกอะไรอิ่มเราจะไม่รู้สึกอยากถูกต้องไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าเรื่องเที่ยวเนี่ย ผมเนี่ย มือวางอันดับหนึ่งนะครับถามเพื่อนๆพี่น้องของเราที่เคยใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์กับผมมาก่อนเนี่ย ผมผ่านอะไรมามากมายกว่าที่พวกคุณคิดอีก ผมนึกว่าก่อนจะหยุดพี่เคยสุดมาก่อนนะไอ้น้อง พี่จะบอกให้ ก่อนจะหยุดพี่แม่งเคยสุดมาก่อนไม่ใช่สุดธรรมดานะครับสุดวิรจักรเลยจ้า นี่เรื่องจริง ทำไมสาเหตุที่ผมต้องตั้งชื่อสุดวิรจักรเพราะผมจะสุดทุกสิ่งอย่าง ผมสุดแล้ว ผมกินเที่ยววันหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่ แบบไหนใช้ชีวิตยังไง คนที่อยู่ใกล้ชิดผมมาตลอดนี่จะรู้ เพื่อนเพื่อนฝูงพี่น้องที่ใช้ชีวิตกับผมเคยกินเคยเที่ยวเคยลุยกับผมมาจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง นะครับ เมื่อผมกินผมกินให้สุด เมื่อผมไปผมไปให้สุด ผมทำอะไรสุดทุกอย่าง เข้าใจไหมฮะ ผมทำสุดมาหมดแล้ว ผมถึงบอกว่า ก่อนจะหยุดผมเคยสุดมาก่อน สุดก่อนที่พวกคุณคิดอีก แค่ผมไม่อยากเล่าไม่อยากพูด วันนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะบันทึกข้อมูลนี้เก็บไว้ให้ลูกหลาน ลูกผมรู้จัก ภรรยาผมรู้จักผม แฟนผมรู้จักผม ทุกคนที่เคยเข้ามาในชีวิตผมเนี่ย รู้จักผมดีว่าผมเป็นยังไง นะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่หยุดเอง มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตมรสุมทุกอย่างมันอยู่ที่มันผ่านเข้ามามันเกิดจาก ไอ้ตัวเนี้ย ล้วนๆนะครับ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้ไลฟ์สไตล์มันเป็นอย่างนั้นไงฮะทำให้สุขภาพมันแบบเสื่อมโทรมลงไปแบบอย่างรวดเร็วมาก นะครับเปรียบเสมือนว่าผมใช้ชีวิต เร็วเกินไปสำหรับชายวัยเดียวกันด้วย เอาง่ายๆนะครับ ผมใช้ชีวิตตั้งแต่ ผมจบป .6 ขึ้นม .1 หลังจากนั้นผมก็ลืมไปเลยว่า ชีวิตวัยรุ่นนักศึกษาชีวิต การเป็นเด็กมัธยมมัน รสชาติเป็นยังไงอ่ะผมไม่รู้จักอ่ะผมไม่รู้จักเลยชีวิตเด็กมัธยมมันเป็นยังไง ผมได้สัมผัสมาแค่ปีเดียวหลังจากนั้นผมไม่ได้สัมผัสมันเลยในรั้วมหาลัยเหรอ ที่ทุกคนทั่วไปเรียนตามมาตรฐาน18 19 20เขาอยู่ในมหาลัยแต่ผมแม่งทำงานแล้วไง นั่นไงผมใช้ชีวิตเปลืองผมใช้ชีวิตเปลืองกว่าบุคคลทั่วไป เป็น10ปี ก็คือพลังงานชีวิตของผมมันหายไป10ปีแล้วผมย่นระยะเวลาการเป็นวัยรุ่นทิ้งไปเลยนะครับผมมาสตาร์ท ทำงานแล้ว ทั้งที่หลายๆคนก็ยังเรียนอยู่เลยบางคนยังเป็นเด็กกระโปโลอยู่เลยยังไม่จบม.3 ด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่ผมทำงานแล้ว เพื่อนยังไม่จบม.3 ผมมีครอบครัวแล้ว หรือหลายๆคนอะไรก็แล้วแต่ ผมทิ้งชีวิตไปเลยเนี่ย10ปีตัดทิ้งไปเลยนะครับ10ปีที่ตัดทิ้งไปเลย ผมไม่ได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างที่ผู้คุณคิดเลย พูดง่ายๆ จบป.6 ก็คือแก่เลย <laughs> จบป.6 คือแก่ได้ทำงานเลยไงนึกออกไหมอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วก็คุยไปเรื่อยนะครับสัพเพเหระไปผมก็แค่บันทึกไว้เผื่อลูกหลานมาดูไปไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ เปิดดูได้ก็ดูเปิดไม่อยากเปิดก็ผ่านไปไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผมไม่ได้คาดหวังให้ใครมาถูกใจมาชอบ แค่วันนี้อยากมาเล่าเรื่องตะไคร้แต่ไปหลายๆอย่างตะไคร้กับใบชาเนี่ยนะเดี๋ยวจะต้มแล้วก็จะดื่ม นะฮะก็ดื่มให้ได้เวลา2 ลิตรเนี่ยฮะ นี่นะ ผมจะมีน้ำวันละ2 ลิตรเนี่ยตัวนี้สำหรับต้มดื่มโดยเฉพาะนะครับเนี่ยนี่เอามาเตรียมพร้อมนะครับ ดื่มชา ตะไคร้วันนี้ happy happy happy